มาพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้สิพาไปเบิ่งอัน ตู้ฟักไข่ตู้ฟักไข่ไก่ยวง มีไก่ยวง มีเป็ด แล้วก็มีห่านเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นแต่ละมื้อนี่เพิ่นต้องเก็บไข่ออกมาจากคอกเสร็จแล้วก็ได้มาฟักใส่ตู้ไว้เนาะค่ะ เพราะว่าหยังติค่ะ มันจั่งสิสามารถแบบว่าออกจากไข่ได้ทันเวลาจั่งซี้เนาะ ถ้าให้แม่มันฟักบางตัวมันก็บ่ออกจากไข่เนาะค่ะ บางตัวมันก็ตายในไข่ เราก็เลยจำเป็นต้องไปเก็บไข่อยู่ในคอก บางทีมันก็ไข่อยู่ในพุ่มไม้นะคะ เก็บออกมาเสร็จแล้วก็มาใส่ตู้ฟักเนาะค่ะ ตู้ฟักไว้เรียง แล้วก็เขียนเป็นมื้อไว้เนาะค่ะว่าเอาเข้าตู้ฟักมื้อใดนะคะ แล้วมันก็สิได้สมมุติว่าฮอดเวลามันจั่งซี้มันก็สิค่อยเจาะไข่ออกมาเนาะค่ะ เดี๋ยวสิได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ว่ามันเป็นแบบใดเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือตู้อบแล้วนะใครอยากได้ลูกไก่ก็มาเอาได้เด้อ ขายทั้งลูกไก่และลูกเป็ดลูกห่าน
ขายทั้งลูกคนด้วยวันนี้
นี่คือตู้ ลูกคนขาย <laughs> ลูกเสี่ยเบลขายไหมเนี่ยเสี่ยเบลเนี่ยฮะ
ลูกคนก็ขาย
อันนี้คือไข่เขาในตู้ฟักเนาะ นี่ อันนี้เขียนวันที่ไว้ทำไมนี่แก้ม
ไอ้นี่วันที่เอาไข่เข้าตู้อะพี่
อ๋อ อันนี้ใครจะเก็บทุกเช้านะคะ เก็บทุกเช้าป้าดูข้างบนก็ใช่บ่เนี่ยอันนี้นะ
ใส่เอาหลานไปก่อนดิ
อันนี้ตู้
ใส่ระวังตุ๊กแกเขา
อันนี้เจ๊แก้มคนสวย บริหารงานเองเลย ค่ะออกมาในจักมือจังสิเดี๋ยวเอาออกไปจากอันนี้ นี่มีไอ้น้ำด้วย ร้อนไหม อ๋อ อันนี้ตู้ฟัก เอาไปเก็บไข่แล้วก็เอามาเข้าตู้เนาะค่ะ ตามมือเขาเขียน ตามมือไว้ อันนี้เพิ่งออกนะคะเพิ่งคลอด เพิ่งคลอด อันนี้กำลังจะออกจากตู้เอ้ย กำลังจะออกแล้วนะคะกำลังจะออกจากไข่เลย โอ้ อ๋อมันออกแบบนี้ตัวนี้เนาะ เราเจาะหรือมันเจาะเองนี่
มันเจาะเอง เป็ดลูกเป็ด
อันนี้ลูกเป็ด ปิดแล้วเหรอ ปิดเลย โอ้ แล้วมันจะอันนั้นไหมนี่แก้มมันจะรอดไหมเนี่ยยังไง
รอดไอ้นี่ไอ้พวกนี้มันเพิ่งจะฟักไงก็เลยต้องไว้ข้างนอกกัน
อ๋อ
ไอ้พวกนั้นมันแข็งแรงแล้วอยู่ข้างใน
อ๋อ เบิ่ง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 กำลังจะออกจากไข่นะคะ เนี่ยกำลังจะออกจากไข่ อันนี้ลูกเป็ดนะอันนี้ลูกเป็ด ลูกไก่ยวงก็มีนะคะอันนั้นลูกไก่ยวง ลูกไก่ยวงก็ขายนะคะ พี่บอลขายหมดเลยอุ้ยกำลังออกมาแล้ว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 ครับ ออกมาแล้ว มันก็ปิดตู้ไว้เลยนะคะ มันจะหายใจออกบ่ล่ะ
ออก
มันมีเครื่องมันมีที่
ไป อันนี้ไข่อิหยังอยู่เทิงนี่
ไข่ไก่ยวงเก็บมาไว้แต่เอาเข้าตู้
โอ้เอาไว้รอเข้าตู้นะตัวนี้นะ เพราะว่าตู้เต็มค่ะตอนนี้
ตู้เต็มยังเอาไม่ได้
ค่ะได้ไปชมตู้ฟักเนาะค่ะก็มีทั้งเป็ดทั้งห่านเนาะค่ะที่กำลังออกจากเปลือกไข่ ถ้าบ่เฮ็ดจั่งซี้มันก็สิบ่ออกจากเปลือกไข่เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามแล้วก็เข้ามารับชมในช่องอีสานวังสามหมอชาแนลนะคะก็เป็นช่องน้องใหม่เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเป็นกำลังใจให้กับอีสานวังสามหมอชาแนลเด้อค่ะเดี๋ยวจะได้นำเรื่องราวสิ่งดีๆมาสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเพื่อจะได้เกิดประโยชน์บ้างเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆนะคะมื้อนี้ที่ได้รับชมคลิปจนจบนะคะ หน้าพ้อกันใหม่เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาไปชมฟาร์มใหญ่เพิ่นอยู่ที่ สวนเนาะค่ะอยู่สวนเพิ่นเฮ็ดฟาร์มใหญ่เลยอันนี้จะเป็นฟาร์มแค่ฟาร์มย่อยๆเพิ่นเนาะค่ะอยู่บ้านเป็นการเพาะลูกเป็ดกับลูกไก่ยวงซื่อๆเนาะค่ะหม้องเลี้ยงเพิ่นอีหลีก็อยู่หม้องนาเนาะค่ะเฮ็ดอยู่นาเนาะค่ะเพราะว่าเฮ็ดใกล้บ้านบ่ได้เนาะ เดี๋ยวพบพ้อกันใหม่เนาะค่ะในคลิปหน้านะคะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่เนาะค่ะ